พูดจ้า
<laughs>
เยี่ยมยังเยี่ยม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 
จ้า แม่ป๊อปขอบคุณค่ะคุณแม่ดวงดาวคุณแม่สุกัญดา
เยี่ยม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 
<laughs>
เยี่ยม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 
ร้องเพลงดิลูก จ้ามาจ้าจริงจ้าจ้าจ้า
แม่
<coughs> ขอโทษค่ะ อาจ้ามาจ้าจริงจ้าค่ะลูก อ่ะ
ทำไมลูกยามันกำลัง
ทำไมอ่ะ งานทำงานอ่า
อ๋อถ้าไม่ได้ยินเสียงหัวเราะนี่หัวเราะไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
พูดพูดปาดปาดเด็กที่ไหนตบ ที่ไหน
<laughs> พูดพูดรถบ้านใช่ไหม ผ้าก๊อตอยู่ตรงไหนนะผ้าก๊อตขัดฟัน คุณแม่นุสราสาพร ใช่ค่ะ คุณนันแปดริ้ว ผ้าก๊อตแปรงฟัน แปรงฟันหน่อยค่ะแม่เป้งแปรงฟันหน่อยค่ะ
แต่แปรงฟัน
แปรงฟันหน่อยค่ะ
แปรงฟันสะอาดจัง
เก่งขึ้นมากค่ะป้านา
แปรงฟันสะอาดจัง
คุณแม่สิริภารักน้องมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ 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 ฟังไงเออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นอนเพิ่งตื่นเนี่ย แล้วจะนอนอีกทีกี่โมงไม่รู้
ขอนี่มันตบมือเขาไม่ได้เรียกขอบคุณ
ขอบคุณสวยๆลูก
ขอบคุณสวยๆขอบคุณแบบ
คุณแม่รัชดากันนิ่ม
hardcore
น้องเพิ่งตื่นค่ะ นอนตั้งแต่สี่โมงครึ่ง <laughs>
แซ่บแซ่บยังแซ่บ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 
ดูเท้าดูเท้า
แซ่บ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  เก่งโอเก่ง
ตื่นมาจับอาบน้ำเลยมีไข้นิดๆตัวร้อนไม่ไม่จับไม่จับอ้วนเลย
เก่งไม่ขยี้ค่ะลูกไม่ขยี้ไม่ขยี้ เก่ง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  รอแป๊บนึงนะคะ
คุณแม่ถนอมจิตผู้โอบสวัสดีนะคะ รับชมจากแม่ฮ่องสอนขอบคุณมากค่ะคุณเชือดนิ่มๆ
ไม่ขยี้ไม่ขยี้
คุณนิวเปิ้ลเปิ้ลขอบคุณนะคะไฮสทูสวัสดีค่ะ แจ๋วแววแจ๋วแววสวัสดีค่ะ เขาฝากคุณแจ๋วแววสวัสดีพี่เจี๊ยบด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่แจ๋วแหวว
<laughs>
สวัสดีค่ะ
แม่จ๋ากินข้าวเดี๋ยวค่อยกินจ้า
เช็ดปาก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 
หมูอ้วนหมูอ้วนขอบสวัสดีค่ะ คุณอรนงค์เออน้องเพิ่งตื่นค่ะยังไม่ได้นอน คุณแม่ธนาพรสวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ทุกคนนะคะ
เอาเจลแปะหัวไหมเอาไหม
นี่ต้องติดไอ้นี่ด้วยหัวหอมด้วย <laughs>
เอาเจลแปะหัวแป๊บเดียวก็ดึงออกแป๊บเดียวก็ดึงเนี่ย
คุณสาวปากคอกขอบคุณมากนะคะ
เนี่ยตัวอุ่นเนี่ย จับอาบน้ำทั้งคืนเลยดีไหมดีไหม
วีโววีโว
ดีไหมได้ตัวเย็นดีไหมอะดีไหมเล่นน้ำทั้งคืนเลยดีไหม ไม่ได้จ้ะอย่าไม่บายอีกจ้ะ อย่ามุกใหญ่เนี่ยเอามุกใหญ่
คุณแม่ลิสาบอกว่าคนเก่งของแม่แม่รักนักกันเก้าผู้เฒ่าแบกกล้องสวัสดีครับเจี๊ยบปวกแดงอ๋อผู้เฒ่าแบกกล้องนี่พี่เจี๊ยบไง พี่เจี๊ยบปวกแดง
อ๋อระยองอะ
อยู่ระยองอยู่ระยอง พูนศรีสุปโปดกนะคะหนูเก่งจังเลยรีบหายเลยคุณดลยาลืมแก้ว คิดถึงนะคะพี่เจี๊ยบแม่ป๊อปบอก
โอ้ยคิดถึงพี่ป๊อปเหมือนกันเลยค่ะ
อ่าคิดถึงแม่พลอยมาแม่พลอยแม่พีพลอยแม่วันแม่ป๊อปคิดถึงแม่แม่แม่พรนี่แม่แม่ทั้งหลายนะคิดถึงหมดเลย
อืมเดี๋ยวนี้ลุกได้นะ
สรพงษ์ชิวน้อยสวัสดีค่ะอยู่กระบี่เนาะ
ลุกได้ก็จะไปอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้
เออดูดิ อ่าดูคน อ่าดูคนดูคนอ่าเดี๋ยวเขาใช้ถอยก่อนนะคะ จะอาจุย ล้มเองลุกเองลูก น้องเก่งแล้วเหลือท่อนสุดท้าย ท่อนสุดท้ายนี้ยืนแล้วก็วิ่งแล้วค่ะ ตอนนี้แผลที่เอ่อห้องล่างซ้ายนะคะปิดสนิทแล้วนะคะหัวใจน้องจบแล้วเนาะ ตรงที่สมองเนื้องอกก็เล็กลงแล้ว หัวใจก็จบละ เหลือขาท่อนล่าง
อืมมาถึงแบบอีกนิดนึง อ่ะอีกทีนึง อีกนิดนึงเออ
ไอ้ที่เป็นๆอยู่นี่ก็หายหมดละเหลือขาท่อนล่างเหลือขาท่อนล่างอย่างเดียว
อีกนิดนึง อ่ะถอยหลังอีกนิดนึงอ่ะ ถึงละถึงที่ละถึงพี่เจี๊ยบแล้วเหรอ
ค่ะพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบปลูกแดงค่ะ คุณพลอยผู้พิการอดทนสู้ต่อเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณประสิทธิ์เพ็งผลขอบคุณค่ะคุณกนภัทร สวัสดีค่ะ
อ่ะเก่งนะ
เป็นโรคหัวใจไหมน้องกระย่า อ๋อคุณคุณคุณกนภัทรขอให้หนูแข็งแรงไวๆเช่นกันนะคะ
ไอ้ใคร เนี่ย ใครเนี่ยมาหาได้แล้วเนี่ยอ่ะเก่ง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 ที่สุดเลยค่ะโอ้ยมาหาพี่เจี๊ยบถึงแล้วเหรอ
ขอให้โรคนี้ใจดีกับหนูเช่นกันนะคะ คุณแม่น้ำทิพย์ขอบคุณค่ะ คุณนิวเปิ้ลเปิ้ลรู้ด้วย
ไปไหนอีกอะ
<coughs> คุณสายฝนงามสำโรงสวัสดีค่ะ
ไปหาแม่จ๋าเหรอ ฮะ
คานแล้วแม่ป๊อปคานแล้วตอนนี้คานรอบเตียงแล้วจะต้องแบบหาอันเนี้ยเนี่ย
เก่งจัง
หาบ้านนี้เลย
อ่ะไม่เก่งจัง
ทั้งเออเล่นของเล่นเยอะมากแล้วตอนนี้แม่ป๊อปไปได้ทุกอย่างแล้วเนี่ย
อ่ะไม่เก่งจังเลยอะ ทำไมเก่งจังเลยอะ
นั่งหม่ำข้าวป้อนข้าวป้อนข้าวปลุกตื่นขึ้นมาป้อนข้าวเสร็จก็จับอาบน้ำเลยพี่เจี๊ยบจะคอยช่วยป้อน
ทำไมเก่ง จังเลยอะ
หัดกลืนหัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมเก่งจังเลยอะ อ่ะถอยหลังไปหาแม่จ๋าเหรอ
คุณอู๊ดคุณอู๊ดเหรอคะสวัสดีค่ะโชตินัท
อ่ะเก่งจังเลยอะ
คุณปริศสวัสดีค่ะ
ถึงยัง
คุณมอยไอนี่ยีสต์นี่ค่ะคุณมอยโอ๊ยแต่แล้ว คุณน้ำอ้อย
ถึงยัง
งองแงไหมตัวเล็ก
พอทำได้แล้วก็
ก็
ชอบใจ
ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ต้องปลุกตื่นปลุกเสร็จแล้วป้อนข้าวเสร็จ
ชอบใจแล้ว ไปไหนอีกอ่ะ
จับป้อนข้าวเสร็จก็จับอาบน้ำเนี่ย ตูดเบ้อเร่อเลย เนี่ยค่ะ น้องก็จะหม่ำข้าวที่โต๊ะนี้เพิ่งเสร็จเพิ่งทำความสะอาดกันเสร็จเนี่ย
ไปไหน
ป้อนข้าว <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> อ๋อ คุณอรสา เอส เค จักแร้ผ่านนี่ไงพอจักแร้ผ่านยืดแขนได้อย่างสุดแล้วค่ะ ตอนนี้ยืดไปทุกอย่างหันมาคุยแล้ว
เหลืออีกท่อนหนึ่งเหลืออีกท่อนหนึ่งค่ะ
อะไรโลกเอตรงนี้หันมามอง
เก่งงั้นแต่ตอนแรกแม่เขาอยู่ตรงนี้เขาจะไปหาแม่
เออเขาจะหาตามเสียง อยู่ลูกอยู่ อันไหนลูก อันไหนคะ
โถถ้าท่อนนี้ผ่านเนาะ
ถ้าเหลือท่อนสุดท้ายเขาถามว่าแขนเนี่ยที่รักแร้ที่ยึดติดอะผ่านหรือยัง
เรียบร้อยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ยุกยกยกของแย่งของปัดมือถือได้แล้วนะคะ คุณพลอย
ที่น้องยังไม่เกาะยืนเพราะว่าท่อนนี้เขายัง
คุณพลอยพี่กันแบบ ท่อนล่างมันติด
ใช่ใช่
มันก็เลยกลายเป็นยก อยู่ลูกอยู่ ตังนี้ ตังนี้ลูกตังนี้อะอยู่ค่ะ หาเจอได้เหรอ อาหารแม่จ๋าเจอเหรอลูก